สวัสดีตอนเช้าสายๆทุกคนมากินกาแฟเมาส์มอยกัน เชื่อไหมทุกคนว่าพิมพ์ <coughs> อยู่ช่องแดงอ่ะพิมพ์มี เอฟ ซี ถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวมาในคลิปในคอมเมนต์เยอะเลยนะ ถามประมาณว่า พี่คะ ผู้ชายตุรกีเขาบอกรักไวเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมเออ คำถามนี้ก็เจอบ่อยเยอะมากด้วยสำหรับคนตุรกีที่บอกรักกับสาวไทยไวนะคะบางคนวันเดียวบอกรักได้เลยนะคะสำหรับพิมพ์ก็คือจริงอือฮึสำหรับพิมพ์จริงแฟนพิมพ์ก็บอกรักไวเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่ได้ไวสองสามวันเหมือนที่ใครๆหลายคนเจอมานะคะบางคนมันก็อาจจะไม่มีความมั่นใจก็ถูกต้องแหละเนาะว่าอะไรวะคุยกันสองสามวันบอกรักได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืมนะเขาก็ก็อยากมีความเชื่อมั่นว่าถ้าพูดแบบเนี้ยเออมันจะจริงไหมใช่ไหมล่ะทุกคนนะ น้องคนนี้ก็ถามมาเขาก็ เอฟ ซี ประจำพิมพ์แหละนะต่อมาน้องก็ส่งข้อความมาอีก พี่พิมพ์เขาจะมาหาหนูเดือนธันวาเนี่ยเขาบอกเขาจะมาแต่งงานนี่เป็นไปได้ไหม เอออันนี้พิมพ์ก็ว่าเราก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจแหละเราคุยกันนะว่ามันเป็นไปได้ไหมแต่น้องเขาอาจจะไม่มั่นใจแหละเพราะว่าเขาบอกรักไวไปนะคะแต่สำหรับผู้ชายตุรกีเขาบอกรักเร็วจริงนะหลายๆคน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบอกรักไวถ้าถ้าเกิดว่าชอบผู้หญิงคนนั้นเลยนะเขาบอกเลยเออเขาแสดงความเป็นเจ้าของเลยนะคะสำหรับนิสัยผู้ชายตุรกีนะเออ เท่านั้นยังไม่พอทีเนี้ย <laughs> คิดว่าถามจบแล้ว เออ ยังถามอีกนะว่าพี่พิมพ์ ตายละกู ต้องที่เจไม่หัวเราะลูกเวลาแม่พูดซีเรียสครับ เขาเป็นหมอนะเขาว่างั้นนะเออเขาผู้ชายคนนี้เขาเป็นหมอพี่พิมพ์รู้ไหมว่าหมอน่ะเงินหมอที่ตุรกีน่ะเงินเดือนเท่าไหร่เอา ฉันจะไปรู้ได้จังไดล่ะสู้ <laughs> เอาอันนี้เสีย สุคือบ่ถามกันเอาเองฮะจนเขาสิไปขอสูแต่งงานแล้วสุคือบ่ถามกันเอาเอง โอ้ยเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณสองคนคุยกันไหม หนูอายถามเพิ่นว่าเอ้า เธออายถามโดยฉันไม่ไม่ไม่อายหรือไงฉันเป็นใครฉันต้องไปถามให้เธอเนี่ยบางทีมันก็เกินไปนะคำถามเนี่ย อืมน้องจีเจเอา spoon ให้แม่หน่อยลูกอันนี้ one spoon เออเรื่องบางเรื่องมันก็ต้องเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไหมคุณคุยกันอยู่สองคนคุณต้องถามสิเขาจะแต่งงานแล้วมันเป็นผลประโยชน์ของคุณนั่นน่ะถามเอาเองโอ้ยฉันจะไปตัดสรุปให้เธอได้จังใด เงินเดือนหมอ หมอเงินเดือนเท่าไหร่แล้วหมออะไรล่ะ หมอฟันหรือว่าหมอสันหรือว่าหมอผ่าคลอดหรือยังไงถามเอาตัวน้าสัวผัวฉันเห็นงานโรงงานที่ไปถามเธอจังไดล่ะหญิง โอ้ย